เอาเส้นเดียว เจ้าเล็งเส้นเดียวใส่เส้นเดียวไปเลย ถ้าเจ้าไปเอาเก้าสิบเจ้าต้องขึ้นโครงสร้างใหม่
ครุครุนะครุปูนอยู่ปูน
นี่แหละครับเสาเดี่ยวได้อยู่เนี่ย
เออ ขึ้นโครงสร้างใหม่รื้อลงหมดหลังคาน่ะ
เสาหนุ
แล้วก็ตั้งแบบใหม่เลย
โอ้ย
เอาเลยบ่
แล้วก็ตั้งทีละต้น
เอาเลยโนเอาเลยโนเอาเลยโน
แล้วก็เคาะเหลี่ยมซ้ายขวาซ้ายขวาจนมาได้เก้าสิบเป๊ะนู่นแหละแล้วค่อยๆ
บ่มันได้อยู่แต่ว่ามันมันน่ะบ่ได้กับพื้นมันเจอพื้นซื่อๆ
เออมันเป็นยังหรอกมันเจอพื้นกับยามัน
ทำไป อีกสองเดือนก็ไม่เสร็จ
เอาอัน
ให้มันบอหน้าเสา
ประดาอ่อนนี่จีบให้
เพื่ออีกสองปีก็ไม่แล้วทำแบบนั้นน่ะ
บอหน้าเสาไปเลย เอา
เออ
วันนี้ไปขีดบ่
เอาอยู่
เร็วๆหน่อย
เอาลงถึกอยู่
โอ้ยกระโดดรถซะหน่อย
อุ้ยทำงานเนาะ
ยาย
ดูลุง
บอกว่าชิมดูก่อนแล้วว่าสั้นเอา
ชิมดูก่อน
เออ
วางลง วางลง
ใช่ละเล็กสองครับ
พี่
เอาไป
ยกมาเลย ยกมาเลยเร็วๆยกให้แอดชัย
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
บอกว่าหมายถึงมันเอามาจีบ
รสชาติใช้ได้ใช้ได้
อืม
โอเคเท่านี้โอเค
เดี๋ยวต้องการไม่จีขีดแล้วอันนี้บ้างเลยในบ้านขีด
มืออาชีพ
ไม่คุ้นมากไม่ไม่เหลวมาก โอเคแรมแรม
เอ้าหลุด
อันนี้เขาเคยเล่นหยังนี่หน้าสีบ่
ลงอะคริลิกครับ ลงอะคริลิกหน้าโน้นที่ที่ฉาบรอบไว้ยังไม่ได้ลง
อย่ากดดัน อย่ากดดัน
เอาก็ลุงจะเห็นแล้วจีเขาก็ถ่ายอยู่คลิปมันจบ
เออ ไปห่างๆกดดันอย่ากดดัน ไปทำไม
เห็นบ่ตรงหรือ
หนูบ่รู้หนูบ่ได้
เห็นบ่ตรงหรือนี่
ไม่มันทับไอ้ระดับน้ำมันโกงมันแอนกลาง
เออข้อยก็ว่าอยู่
มันแอนกลางเห็นมันห้อยดุ้งมันอยู่นะ
ไม่ได้ ภาพนิ่งให้หน่อย
ข้อยก็ว่าอยู่ข้อยบ่ศึกษา
เห็นละ ที่แรกเขาก็ขีดแล้วก็งงอยู่
เส้นบ่ตรงวะ
ปัด ปัดมันเร่งเลยเอ้าตรงหูว่าไอ้ระดับน้ำมันโกงมันตกแต่มันตกลงมา
เลเซอร์เพี้ยน
อืมตกจากที่สูงมันก็เลยแอน
โอ้ขนาดเลเซอร์ยังเพี้ยนสูสายตายังได้สิรอดล่ะ
หือ
แต่จังหวะนั่นแหละ
มาแล้ว
เลเซอร์ไม่เพี้ยน
นี่
ผู้ได้เฮ็ดระดับน้ำตกบุญนี่ครับ
แต่คนทำงานน่ะมันชอบเพี้ยน
แตว
เลเซอร์ไม่เพี้ยนหรอก
แตว
คนทำงานน่ะเพี้ยนกันเอง
แม่นบอกพี่ชัย
เป็นไงหนุฮะ
ก็
แอนเว้ย
ยายบอกว่า
กระเสือกไปเห็นไหมแอนกลางเห็นมันในห้อยลุงมันนะ
ไม่ได้ยินนั่นนะ
เรื่องต้องหาตัวอย่าง
ตัวไหน
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
โอ้ปูนนี่แหล้ว
โกเลย
ฝากชมคลิปย้อนหลังที่เป็นกำลังใจอยู่พูดคุยทักทายสักสี่นาทีห้านาที
เราจะผู
ขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ
เอาระดับมันก่อนนะ
เออ
ลุงทำสวัสดีค่ะ
นี่
อยู่กับสมรชาแนลมาถึงก็ลุยงาน
แล้วเพิ่นถามมันมาเพิ่นยังสิปาดออก
เศร้าเด้อครับ
ต่อเลยนะคะ
เอาแน่เรียม
มาถึงไม่หยุดเลยนะคะ
เป็นได้กันแล้วมือนี่
ไปเมนู
ฮะคุณพนักงานข่อยไปขนของให้อยู่
มาถึงลุยงานเลยนะคะ
ตีของข่อยเฮ็ดอันนี้แล้วมันเพราะว่าสิได้จับระดับตัวนี้เออเอามาลายอยู่บ่ได้บ่ไปซอยเด้อ
สิบก็ได้
เอามาก็โลดมาเท่าละหน่อยนะ
เอามายี่สิบก้อนยี่สิบก็พอแล้ว
ได้บ่เนาะ
ไปแม่ไปเมนู
โอ้ยเนาะ
แม่งคิดเองบัดนี้คือมันเป็นโจ๊กเนี่ยคือโจ๊กแค่บัดนี้
พอแล้วเอามาก่อน
ฮะ
ปั้นบ่ได้แล้ว
ไปเทไหม
เหลวโพด
เหลวครับเหลวครับ
ปูนเกาะปูนก่อเอาพวกมันมาด
ไปเทไหมเร็ว
มันเหลวบ่ได้บ่ได้บ่ได้
ปูนก่อมันเหลวเกิน
มันเหลวโพด
เพราะว่าปูนมันยังไม่ได้ผสมอีกมันแก้ได้อยู่
ตีเลย ตีให้เทียบปูน
ปูนก่ออย่าทำอย่าทำ
มาสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะ
อย่าทำให้
สวัสดีค่ะ
เหลวเกินไป อย่าทำอันนั้นเกินไปเอาพอดีเหนียวนะมันก่อแล้วมันจะไม่ล้ม
ตีเลยครับ บุญเขามา
ไหนพูดเมื่อกี้ยังไม่
เฮ้ยไปคิดหน่อย
ลุง
แล้ว
เมื่อกี้ลุงพูดว่าอะไร
สองก้อนสองนาที
ไม่แกพูดเมื่อกี้ยังไม่ขาดอันยังไม่หายอันนี้เลย
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน
แกมาทำงานแล้ว
นี่นะลุงมาจากตลาดนะคะก็ลุยงานเลยนะคะ
ลุงบอกว่าลุงไม่ทำงานไม่ใช่เหรอวันนี้
เกือบตายพี่น้องเลย
ขึ้นคอ
โอ้บาดมือคมโพด
เอาไว้เอาอีกแล้ว
เอาก็ยืนซื้อๆสั่น
ถ้าปูนปูตีปูนว่าโหลดคลิปอยู่มึงถามมือตี
โอ้
เอามาจับ
ปูน
ไปตีให้แป๊บหนึ่ง
ไปไหน
โน้ตไปตีปูนแล้วนะ
พักช่วงไง
ปูนหมดแล้ว
ตีปูนพอดีนะ
เราก็มาจับเสาต่อ
นี่นูเลเซอร์อยู่พี่นุ
เดี๋ยวขอบอันนี้แล้วกันไหมยังมาจับต่อ
ใส่ห้อยแจ็คสันเลยเด้อมันได้กระจับอีกแล้วไม่จะที่เราจะไม่เอาจักก่อนเนี่ยสั้นเนี่ยพอดีโอ้ยมาหลายอยู่คุณหน่อย
ย้ายแล้วเนาะจะมาหอบหาผ้าเลย
หลายครับว่ามาสิหาก่อนเลย
รวดเร็วทันใจ
เมื่อกี้บอกว่าจะไปทำงาน
โอ้ยสิหาก่อนเลยมันเหลือสักนิดเสียแล้ว
แล้วแล้วนี่
แล้วแล้วข้าวเดียวหนึ่ง
ไปต้องเป็นนะ
สี่ทั้งหมดเป็นตัวสูงเด้
เดี๋ยวซาๆแน่
ว่าแปดนาทีดอกแล้วก่อน
ทั้งหมดตัวสูง
อีพ่อ
นี่
พ่อบอกว่า
สามก้อนสามนาที
โอ้ยมาถึงแปดนาที
เอาน้องกับบตามแล้วแต่
ยอด
มันก็บ่ซ้ำแล้วคือพื้นเขาตามที่เขาขีดแล้ว
ไวมากเหมือน เอาสาราลงเมื่อเช้า
พอแล้วประดาของโลกมันเสร็จแล้ว.
ไวมาก
แล้วเอาปูนมาหยอดเนาะ
เออมือแรกนี่แล้วเทรอหมดแล้วเขาก้อนแล้วก็เทรอหมดแล้ว
อันบ่รอนี่บ่ได้มันบ่
แล้วแตกเหรอ
ต้องเทรออย่างเดียว
แมนเทบรอก็บ่ได้อีก
ไม่ใส่เลย
มันบ่งามต้องเทให้รอ
เอาเบิ่งเอาเด้อปะดา
หาจักที ตัวจับไปนี่ยังสีหู
ก็เบิ่งกันนี่
พ่อเขาว่าล่ะพ่อกับตัวเทิง
มันบ่ซ้ำกันกับตัวนั้นแหละเออซ้ำกันกับตัวนี้แหละ
ลุงเรียก
จักวะ
แล้วขึ้นหาโลด
มันสิบ่สูงโพดบ่
มาถูกเนาะประมาณนั้นลองเบิ่ง
เอาลองเบิ่งใส่เลย
ลองเบิ่ง
ใส่รถ
เพราะว่าตัวนี้มันต่ำ
สูงเกินเท่ากับมันนี่ละ
ใส่ทรายกี่กี่แปลง
ใต้สิบครับ ที่แอนตีปูไม่ให้ได้หมดครับ
ทรายสิบเอ็ด
บูบ่ได้ครับสิบเอ็ดจืดครับ นี่ขนาดสิบนี่นี่
นี่มัน
เบิ่งดูแลไปใส่พอดีทำกันนะ
เบเหรอ
ทำไมสิบเอ็ดจืด
ตัวมันก็สูงกว่าแล้วเนาะ
หึ
ครับ
ทำไมสิบเอ็ดจืด
สิบเอ็ดไส้หลายมันก็จืดแล้วครับตีปุ๊บมันลวนออก
สูงบ่
มันบอกเกาะปูนนะ
ยังจะใส่น้อยลงเลย
ผมใส่สิบ
ใส่ ใส่เต็มเดือนมั้ง
บอครับเต็มถังคือปกตินะครับ
สูงโพดบ่
เออเอาออกตัวจับได้เสือเบิ้งโยอย่าพูนะจับเลย
สาวงามๆเลยอ่ะ
แต่ว่าเขาว่าของตัวน่ะสูง
มาแล้วพี่เสือ
ใส่ได้เสือมา
ก็ที่
มาแล้ว
มาแล้วนนลุงมาแล้ว
ที่ทางเฮามันต่ำเด้ ที่ทางเฮาต่ำ
มา
ยายส
เสือ
แล้วลุง
มอนมา
ต้องผสมปูนเลยเก็บ
นน
ยายสมอนมาไม่ได้ทำช่วยอะไรเลยนะ
เดี๋ยว
งานตีงานเข้าไม่ได้เอ้ย
เสือผสมปูนเลยเก็บนอนเตะ
ตั้งขึ้น
ยืมชื่อยืมชื่ออันนี้
โอ้ยเนาะมันมาเกี่ยวกับยายเลยเลยนั่น
เกี่ยวดิ
ถูก
ยายบอกว่าจะมาช่วยงานเนาะเหงา
ต้องเอาลงมันก็สูงกว่ามันเนาะสูงกว่าอยู่ต้องเอาลงต่ำสินะ
เออ
ยายสมอนโดนแล้ว
ก็ต้องเอาลงนี่ เพราะมันหา
เอ้
งาน
ย
เออพูดใจเลย
เพราะเอา
คลิปนี้ยายสมอนโดน
ตาบ่ได้มาเลยเนาะ
ที่ต้องทำงานด้วย
เอ็นเข้าใจเอ้ยเจ้าเห็นไหม
เอ็นเข้ามันนะ
บอกเราถ้าเบียงตามเสามันก็นั่นแหล้วเนาะครับ
เนี่ยมันเอ็นเข้าปลายมัน เอาตามสายเอ็นนี้
ตามตามสายเอ็นแบบสายเอ็นมันหลุดหลุดเสาเนี่ยครับถ้ามันตรงอ่ะ
อืม
ผมจับเบิ้งแล้ว
គេថាវាលាវដាក់ដាក់ទៀតអឺ ដាក់ដាក់ពូនទៀត
ถ้า ถ้าเอาลุงตาม
จะหลุด
គេថា ឲ្យผสมให้หมดเลยគេ ថា
จะเป็นหลุดได้ไงเจ้าวัดเส้นอยู่แล้ว
ไอตัวเนี้ยมันลำหลุดแต่ไอตัวเนี้ย
អូនេះ យើងជឿ
กออกมา
នេះ
มันจะล้ำออกมาอย่างนี้นะครับอิฐมันจะเบี่ยง
มาใส่นาว เอาเส้นระดับก่ออิฐ
เออ
ปูนอยู่สายปูน
นู่น เสือพักไปกำลังเห็ดอยู่ฝุ่น
ด้านลง
ลาดนุ่ง
ตอนนั้นกำลังจับระดับ
อยู่ลาดนุ่ง
เปิดแล้วบ่
อันนี้เรียก
เปิดก็เลยเปิด
โอ้ยเห็ดแล้วอ่ะพ่อ
อีกเออได้แล้ว
เพิ่นเฮ็ดแล้วกักเออ
ลุงนี่ก่อไวเนาะ ปั๊บปั๊บปั๊บเจ็ดสี่แล้ว
ปานนั้นว่าเพิ่นสิบ่เฮ็ดเวียกเพิ่นว่าจังไดจังนั่งลงคราว
นั่นน่ะเอฟ
เดี๋ยวแล้วก็เห็นได้แล้วเนี่ย
เดียวหนึงแล้วเหรอแถวหนึ่ง
เอ็ดมืออีกแล้ว
แต่ว่าดูว่าตามเพิ่นเอา
คราวเดียวหนึ่งบางแน่
สี่สองสี่หกแปดสิบ
นี่เหรอ
ได้
สิบ
เออ แต่ตอนนี้ลุงทำแป๊บเดียวอะ
แผงละสองคลิปของแอดชัย
โอ้หมุนเลยเห็นไหม
อืมก็ก็เนี่ยสิบคลิปพอดีไง
เรียบร้อยนะคะทุกคน
อืม
หมุนเอาแล้วมัน
เอา เอาป้าก็บอกว่ามาละสามคลิปป้าก็ไปแล้ว ป้าก็บอกว่าป้าได้สามคลิป
ไม่ เขาเขาไลฟ์เท่าไหร่แล้วนั่นน่ะเขาไลฟ์ของเขาเท่าไหร่แล้ว
เชื่อไปแบบนี้ พูดไปแบบนี้
เอาปูนอยู่ใส่ปูน
พูดเรียกไปเป็นแอนเชื่อเข้าไปแบบนี้
เอา ขอสร้างภาพก่อนลุง
โอ้ ยายสมอนไปดื่มปูนเนี่ย
เชื่อออก
มันเลยรุดโพด
เอา
เออ อยู่ในเฟรมเขาหน่อย
เออตรงสี่โล
เอาตามเลเซอร์เลยเนาะ
ยายก็ต้องไปตั้งเสียงทางพุ่นตัวมันจะได้เห็นยายยาง
อืม
มันว่าบอล
มาพุ่นมุมโต๊ะพุ่น
หืม
ตามเลเซอร์เลยเนาะ
แมน
ตามเลเซอร์ด้วยนะครับ
ตอนนี้ซื้อออกป่ะก็หันเข้าดิ
อ๋อ
ก็หันใส่ดิ
ปรับแล้วปรับทุกทางแล้วครับ
เออมันหาใจอยู่มันมันหนามันได้แล้ว
เอามุมใดมุมหนึ่งเป็นแบบแล้วก็หันเข้าไปใส่ไง
เพื่อเป็นกำลังใจ
แล้ว
ได้แล้ว
ให้ย่านะคะ
เออ
อยู่
นี่แหละสาเหตุที่มันเปิดช่องสร้างมันสิ
เมจิกมาเนี่ย
เพราะว่ามันต้องดึงไส้หน้าเสานะครับ
เออ ดึงใส่หน้าเสาเลย
ดึงไส้หน้าเสาแอนไว้อย่างนั้นดึงสาบเก็บเอา
ทุกท่านด้วยนะคะ
เอามุมเดียว อย่าเอาสองมุม อย่าเอามุมเก้าสิบ เอาเส้นเดียว เจ้าเล็งเส้นเดียวใส่เส้นเดียวไปเลย ถ้าเจ้าไปเอาเก้าสิบเจ้าต้องขึ้นโครงสร้างใหม่
พลุพลุนะพลุปูนอยู่ปูน
นี่แหละครับเสาเดี่ยวได้อยู่เนี่ย
เออ
ใช่
ขึ้นโครงสร้างใหม่รื้อลงหมดหลังคาน่ะแล้วก็ตั้งแบบใหม่เล้ย
เสา โอ ย
เอาเลยบ่
แล้วก็ตั้งทีละต้น
เอาเลยโนเอาเลยโนเอาเลยโน
แล้วก็เคาะเหลี่ยมซ้ายขวาซ้ายขวาจนมาได้เก้าสิบเป๊ะนู่นแหละแล้วค่อยๆทำ
บ่มันได้อยู่แต่ว่ามันมันเอาบ่ได้กับพื้นมันเจอพื้นดิ
เออมันเป็นยังหรอกมันเจอพื้นกยามัน
ไป อีกสองเดือนก็ไม่เสร็จ
เอาอัน
ให้มันเบาะหน้าเสา
ปลาดาวอันเมจิกมาให้ผม
เผลออีกสองปีก็ไม่แล้วทำแบบนั้นอ่ะ
เบาะหน้าเสาไปเลย เอา
เออ
วันนี้ไปขีดบ่
เอาอยู่
เร็วๆหน่อย
เอาลงจุดอยู่
โอ้ย กระโดดหมดซะเนาะ
พองานเนาะ
ยายยาย
ดูลุงบอกว่าชิมดูก่อนแล้วว่าสั้นเอา
ชิมดูก่อน
เออ
วางลง วางลง
ใช่ละเล็กสองครับ
พี่
เอาไป
ยกมาเลย ยกมาเลยเร็วๆ ยกให้แอดชัย
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
บอกว่าหมายถึงเอามาจีบ
รสชาติใช้ได้ใช้ได้
อืม
ไอ้กรรมการไม่ติดขีดแล้วอันนี้บ้างเลยในบ้านขีด
โอเคเท่านี้โอเค
มืออาชีพ
ไม่คุ้นมาก ไม่ไม่เหลวมาก โอเคแรมแรม
เอ้าหลุด
อันนี้เขาเคยได้หยังผ้าสีบ่
ลงอะคริลิกครับ ลงอะคริลิกหน้าโน้นที่ที่ฉาบรอบไว้ยังไม่ได้ลง
อย่ากดดัน อย่ากดดัน
เอาก็ลุงอย่าเห็นแล้วตีเขากระถาอยู่คลิปมันจบ
เออ ไปห่างๆกดดันอย่ากดดัน ไปแล้วแม่
เห็นว่าตรงหรือ
ตัดเหรอหนูบลูหนูบเลย
เห็นว่าตรงเรื่องนี่
ไม่มันทับไอ้ระดับน้ำมันโก มันแอนกลาง
เออคอยก็ว่าอยู่
ตัดเอง
มันแอนกลางเห็นมันห้อยดุ้งมันอยู่นะ
คอยก็ว่าอยู่คอยบ่ศึกษา
เห็นละ ที่แรกเขาก็ขีดแล้วก็งงอยู่
เส้นบ่ตรงว่า
ปัด ปัดมันเร่งเลย เอ้าตรงหูว่าไอ้ระดับน้ำมันโกงมันตกแต่มันตกลงมา
เลเซอร์เพี้ยน
อืมตกจากที่สูงมันก็เลยแอน
โอ้ขนาดเลเซอร์ยังเพี้ยนสูสายตายังได้สิรอดล่ะ
เฮ้อ
แต่จังหวะนั่นแหละ
มาแล้ว
เลเซอร์ไม่เพี้ยน
นี่
ผู้ได้เห็นระดับน้ำตกบุญนี่ครับ
แต่คนทำงานน่ะมันชอบเพี้ยน
แตว
เลเซอร์ไม่เพี้ยนหรอก
แตว
คนทำงานน่ะเพี้ยนกันเอง
แม่นบอกพี่ชัย
เป็นไงหนูฮะแอนห่วย กระเสือกไปเห็นไหนไอ้เห็นมันในห้อยลุงมันนะ
ไม่ได้ยินนะเนาะ
ตัวไหน
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
โอ้ปูนนั่นแหละ ปูนโตเลย
ฝากชมคลิปย้อนหลังที่เป็นกำลังใจอยู่พูดคุยทักทายครบสี่นาทีห้านาที ขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ
เอาระดับมันก่อนนะเอาระดับ
เออเที่ยวระดับ
ลุงทำเร็วนะเนี่ยแป๊บเดียวเสร็จแล้วค่ะ